ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ มานั่งเอ่อ เนี่ยนะคะ ใต้ร่มไม้ชายคานะคะ วันนี้จะมาคุยคุยกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา เราอ่ะมีชีวิตคู่ที่แบบ เราอยากให้ชีวิตคู่มีความสุขแล้วก็ ชีวิตไปได้ราบรื่นนะคะ แล้วก็ ทำยังไงชีวิตครอบครัวจะมีความสุขอะค่ะ เพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะคะ อันถ้าอ่าข้อแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าได้สามีที่มีเซ็กบ่อยนะคะ ชวนเขาออกกำลังกายแล้วก็ ไม่ให้เขาดูหนัง ที่แบบว่าเร้าอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้เขาหมกมุ่นมากอะค่ะ ชวนเขาออกกำลังกายหรือดูธรรมะหรือพากันทำกิจกรรมเข้าวัดอะไรประมาณเนี้ย สวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะ สร้างซาก็ได้แต่บอกนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ในข้อมูลมั่ง <laughs> แต่ว่าถ้าคนเซ็กจัดนะคะ ก็จะ ก็จะหา หาเหตุผลนั่นแหละ แค่นั่งรถไปด้วยกันนี่ก็ ก็จะมีแล้วนะคะ จะขอแล้วนะคะ ก็เลยเป็นอันว่า อืม ให้เขา อย่าฝักใฝ่แต่อย่างเดียวค่ะ ให้มองออกไปข้างถนนแล้วดูนู่นดูนี่มั่งอะค่ะ แล้วก็ชวนเขาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เอ่อ อย่างสมมุติว่ามีเซ็กบ่อยอย่างเงี้ย ก็หนึ่งก็ก็ไปทำงานก็น่าจะขาอ่อนนะคะ ขาอ่อนแล้วก็ล้าค่ะ อืม แล้วก็ แต่ถ้าออกเอ่อเสียเหงื่อเพราะออกกำลังกายนี่นะคะ จะทำให้เขา เอ่อมี จะทำให้เขามีพลังงานแล้วก็มี energy ร่างกายก็จะสตรองนะคะ แต่ถ้าลง กับเซ็กอะส่วนมากมันจะเหนื่อยแล้วก็เพลียค่ะ แล้วก็มันจะเป็นเพลียแล้วเหนื่อยอะค่ะ เดินทำงานไม่มีไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะคะ มองดูแล้วถ้าเยอะเกินจะเบอร์เบอร์ คิดว่านะ ให้ให้เสียเหงื่อออกกำลังกายให้เยอะที่สุดค่ะ เพราะว่าจะได้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ชิดการช่องฟรีซนะคะ นะคะ อันนี้คือถ้ามีสามี ที่เซ็กจัดนะคะ อันนี้คือทางออกทางหนึ่งนะคะ หนึ่งพึ่งธรรมะ สองอย่าหมกมุ่น สาม ให้ ออกกำลังกายค่ะ ใช้เวลาว่างโดยทำกิจกรรมรั้วสวนปลูกนู่นนี่นั่นนะคะ อย่าให้เขาดูหนังโป๊มากค่ะ นี่แหละ อืม และทีนี้ วิธีที่ทำให้ชีวิตคู่มีความสุขนะคะ มีความสุขจนใครๆอิจฉานะคะ ก็จะเป็น เพศสัมพันธ์ก็มีส่วนนะคะ อันนี้ช่างซ่าก็ อ่านมาเฉยแต่ตัวเองก็บกพร่องอยู่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอก อันนี้ก็คือข้อมูลใครทำได้ก็ถือว่าโอนะคะ ก็ถือว่าทำไป แต่ช่างซ่าก็จะขัดอยู่ตรงที่เพศสัมพันธ์นี้เลยค่ะ เพศสัมพันธ์สร้างความสมดุลนะคะ ว่าเขาชอบอะไรขนาดไหนเราก็ตอบโจทย์นะคะ ว่า แต่ละสไตล์แต่ละคู่ของตัวเองชอบอะไรก็เรียนรู้กันนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ อ่า ก็จะทำให้สุข และมันจะพึงพอใจทั้งคู่ แล้วก็คุยกัน แล้วก็ครอบครัวก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้คือ คือบอกแต่คนอื่นนะคะ ของตัวเองก็รู้ว่า รู้ว่า อ่า ไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ยอมยกธงขาวค่ะ บอกคนอื่นที่เขาแบบว่า เอ่อ เพื่อนผู้หญิงที่แบบว่าตอบโจทย์จุดนี้ได้เยอะอะค่ะ แต่มันเยอะจริงๆก็ให้ไปออก ก็เวียนกลับไปข้อแรกนะคะ ออกกำลังกายธรรมะแล้วก็อย่าหมกมุ่นนะคะ <laughs> อันนี้พูดถึง ให้พึงพอใจทั้งสองฝ่ายรู้ว่าเขาชอบอะไรเราชอบยังไง เรียนรู้กันนะคะ ชีวิตคู่เบื้องต้นนะคะ แล้วก็ปณีประนอม ปณีประนอมก็คืออลุ่มอล่วย บางที เราก็ไม่เป๊ะจนเกินไป บางทีเราก็มีไหลตามเหตุผลของเขามั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าปณีประนอม ให้ความสำคัญ ความสำเร็จของคู่ก็คือเยินยอเขา แล้วก็ให้กำลังใจเขาอะค่ะ แล้วก็ อ่า ให้สามีไปเจอเพื่อนบ้างในการที่มีปาร์ตี้นะคะ บางทีเราก็ให้ให้ชีวิตอิสระเขาช่วงที่แบบ ช่วงที่ ช่วงที่เขา เอ่อ พบเจอเพื่อนฝูงเลี้ยงรุ่นหรืออะไรของเขาอะค่ะ นานๆปีใหม่สังสรรค์อะไรเงี้ย เราก็ ให้พื้นที่พวกเขาคุยกับเพื่อนด้วย ข้อสอง เป้าหมายในชีวิต เป้าหมายในชีวิตก็คือทั้งสองคนคุยกันไปด้วยกันนะคะ มีเป้าหมายไปด้วยกัน แล้วก็พื้นที่ส่วนตัวนะคะ พื้นที่ส่วนตัวก็คือเรา จะไม่ไป คาดคั้นเขาให้ เอ่อ คุณนอนอ่านหนังสือพิมพ์พาฉันไปเที่ยวหน่อยสิ พาฉันไปเดินห้างหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปบังคับเขาอยากไปเราก็ไปเองเลยค่ะ ถ้าเขาไม่พาไปหรือเขาไม่มีเวลา อืม ถ้าเขาจะดูบอลดูมวยอะไรของเขา เขาไม่ว่างอะค่ะ เราก็คืออย่า อย่า ให้เวลาส่วนตัวเขานั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ก็ อย่าคาดหวังนะคะ แล้วก็พูดคุยสื่อสารอย่างเข้าใจอย่างเห็นอกเห็นใจนะคะ กล้าที่จะขอ กล้าที่จะขอ คำว่ากล้าที่จะขอนี่คืออะไร ซึ่งซ่าก็ไม่รู้ ขออะไรอ่ะ <laughs> ขออะไรอ่ะ อันนี้มีนะ แต่ว่าจะบอกไว้แต่ว่าไม่รู้ขออะไร เพราะว่ามัน กล้าที่จะขอ ขออนุญาตหรือขอ ขอปฏิเสธหรืออะไรนี่แหละ การสื่อสารอย่าคาดหวัง ยอมกันและกันบ้าง ยอมนะคะ ยอมอย่า คือชีวิตคู่เนาะ มันต้อง ยอมกันและกันว่างั้น ยอมกันและกันแล้วก็ เยินยอเขาขอบคุณเขาในสิ่งที่เขาทำให้อ่ะค่ะ อภัยและมีเวลาให้กันนะคะ มีเวลาให้กัน มีเวลา ด้วยกันก็จะ นี่แหละค่ะ มา มาบอกนะคะ วิธีทำให้ ชีวิตคู่ที่มีความสุขจนคน จนคนอิจฉาชีวิตคู่ของคุณนะคะ อ่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ สมมุติว่าเซ็กบ่อย จัดให้เราบ่อย เราก็เพลีย ถึงไม่เพลียเราก็ว่ามันเยอะเกิน เราก็หนึ่งชวนออกกำลังกาย สองพูดให้เขาว่าอย่าหมกมุ่น สามหากิจกรรมให้เขาปลูกพริก ปลูกตะไคร้ ปลูกดอกไม้ ปลูกมะเขือก็ว่าไปให้เขาใช้เวลาว่างตรงนั้น ดีกว่ามาจ้องเราจะปี้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ชีวิตคู่ที่จะทำให้คุณมีความสุขก็คือประนีประนอม ให้ความสำคัญความสำเร็จของคู่ของคุณก็คือ เอ่อ ขอบคุณยินดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาถ้าเขาทำอะไรสำเร็จนะคะ ก็คือเอื้ออาทรต่อคู่ของคุณนั่นแหละ แบ่งเวลาให้เขามั่งเวลาเขา เอ่อ เขาขอไป ไปสังสรรค์หรือ ไปตกปลากับเพื่อนอะไรเงี้ยให้เขามีเวลาของเขาอะค่ะ เป้าหมายชีวิตก็ต้อง ไปด้วยกันนะคะ ปรับจูน ไม่ใช่เขาไปอย่างหนึ่งเราไปอย่างหนึ่งมันไม่ได้นะคะ ต้องเป้าหมายต้องเป็นทางเดียวกันนะคะ ชีวิตคู่ พื้นที่ส่วนตัว พื้นที่ส่วนตัวก็เวลาเขาจะ ดูหนังดูบอลเราก็ให้เวลาเขาเราจะไปห้างเราจะก็จะไปดึงเขาเอาเวลาของเขาไป พาไปเที่ยวห้างหน่อยสิพาไปดูหนังหน่อยสิ อันนี้เขาเรียกว่า พื้นที่ส่วนตัวไม่มี หรือเปล่า เอาตามข้อมูลนะคะ แล้วก็กล้าที่จะขอขออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ยอมกันและกัน อย่าคาดหวังรู้จักการสื่อสาร อภัยให้กันและมีเวลาให้กันนะคะ เพศสัมพันธ์ก็สร้างความสมดุลนะคะ เธอชอบอะไรฉันชอบอะไร เธอชอบ เธอเธอ เธอชอบยังไงก็ปรับปรุงหากันพึงพอใจทั้งสองฝ่ายคู่คุณก็จะมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ อันนี้คือ คือให้ข้อมูลอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับใช้อะค่ะ อันไหนที่ นี่ก็ถือว่าแบ่งปันในสิ่งที่เรียนรู้หรือว่าไปเจอสิ่งที่ดีๆ และสร้างสรรค์ก็นำมาบอกมากล่าวเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอให้ชีวิตคู่ของคุณจงมีความสุขและ มีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจแล้วเดินไปสู่เป้าหมายของชีวิตคู่คุณตั้งไว้นะคะ See you next to see you next trip ค่ะ